สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาอารีนากันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชาอารีนาขอเอาตัวละครที่มาล่ออารีนาก่อนนะครับ ว่าอารีนาจะมาจะมาหรือเปล่า อันนี้ผมขอขิงนิดนึง คือถ้าคุณสังเกตว่าทำไมผมมีแสงมืดห้าดาวเรียงรายอยู่ตรงหน้าคุณอย่างเงี้ย บอกว่าผมได้เปิดกาชาพวกนี้มาตั้งแต่นานแล้วครับ ก็อย่าอะไรมากเลยนะครับของผมนะครับ ที่จริงอ่ะผมเปิดกาชาได้ตั้งแต่ตอนปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะก่อนที่จะไปเปิดขอขิงก่อน ขออนุญาต เอาตัวมาล่อก่อน สิ่งที่คิดก็คือผมเอาตัวต้องเอาตัวมาล่อนะครับ เพื่อให้เป็นการเรียนต้องมาคือต้องเอาตัวละครมาล่อนะครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ ถ้าถามว่าทำไมผมหายไปไหนตั้งนานก็ขี้เกียจครับ อ่ะ เอาตัวมาล่อแล้วพี่เลคุง ขอเส้นไหว้ก่อนกีนีน่าสวยไหมล่ะ สวยเนาะ อ่ะ อัปเดตก็คือ skin เลน่ามานะครับ skin ของเลน่ามาแล้วโว้ย ขอเส้นไหว้ก่อนผิดอัน อ่ะ ถ้าจะซื้อ skin เนี่ย คุณต้องใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรถึงจะซื้อ skin ได้นะครับ ซื้อไปเลย เส้นไหว้ก่อน พิเศษได้รับหมดอยอวะเส้นไหว้ก่อน โอเค รับของหมด อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาขออนุญาต เส้นไหว้เอาพี่เลมานั่งนะครับ อ่ะ อ่ะ ตัวใหม่ปู่มอสมาครับ ผมขอเรียกว่าปู่นะครับว่าพี่แกเป็นมังกรที่อายุเก่าแก่กว่าอลินซีของเยอะนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ ถ้าใช้ถามว่าไอ้ที่อยู่ตรงหน้าของคุณเนี่ยเป็นห้าสิบครั้ง แปลว่าเป็นห้าสิบสร้อยถึงระบบ คือผมลืมไปว่าไอ้ระบบเนี้ยเขาเพิ่งมาตั้งแต่นานแล้วครับ ก็ผมไม่ได้เล่าตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าไอ้ระบบเนี้ยไอ้ระบบเปิดสิบครั้งเนี่ยคือดีนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการที่เกลือสุดเลย เกลือเร็วขึ้น แล้วก็แตกเร็วขึ้นเนาะก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ ก็ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะครับอ่ะอ่ะสำหรับใครที่อยากเปิดกาชาก็ต้องหานะครับอ่ะก่อนที่จะตุยรวยลีน่าขอรีวิว skill ของปู่มอสก่อนนะครับว่า skill ของปู่มอสทำอะไรได้บ้างดูกัน คือปู่มอสที่แบบ คือผมโคตร เอกใจที่ว่าทำไมปู่แกทำไมถึงต้องผมสีฟ้า แต่ธาตุพี่แกเป็นธาตุดิน เออ อ่ะให้ดู skill ก่อนนะครับ skill แรกก็เป็นการโจมตี แทงศัตรูด้วยมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม ลิ้นพันตลอดนะครับ อ่ะ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันนะสอง turn เมื่อผู้ใช้ skill อยู่ในสถานะเดือด ด้าน เดือดดาลจะไม่สนใจความต้านทานเอฟเฟกต์ ทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น สัดส่วนตามพลังชีวิตของผู้ใช้ skill ก็อารมณ์แบบ ปลาคลังเนาะ berserker เนาะ skill passive ก็ มีภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์มึนงงและหลับ หากผู้ใช้ skill โจมตี critical ติด critical เมื่อใช้ skill ฟื้นสถานะ ฟื้นฐานจะมีโอกาส สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ skill ก็เป็น skill buff ด้าน cri นะครับ เอาง่ายนะครับ อ่ะ ย้ำนะครับว่าต้องติด cri ก่อนนะครับคุณผู้ชม skill สุดท้ายเป็น skill บาดแผลนะครับ ก็เป็น skill ที่สร้าง damage นะครับ แล้วก็เป็น buff berserker ด้วยนะครับ อาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ ผมขอข้ามนะครับเนี่ย อ่าให้ดู skill ในช่อง
운명을 시험.
ผมขอให้ดู animation skill นะครับว่า animation skill ของโปรแกรมมันทำอะไรได้บ้าง ดู นี่คือ skill แรกนะครับ ติคิ ยังไม่ติคินะครับ
내가 끌 수 있을지.
นี่คือ skill ที่ยังไม่ติดคีนะครับ ผมยังว่า
끌 수 있을지.
skill สามก็เป็น skill ที่ทำ damage นะครับ ดู
제법이구나. 제법이야.
skill ไม่โคตรเกจัด
그런 너에게 내리는
แอนิเมชันของโปรแกรมค่อนข้างจะผอมๆนิดนึงนะครับ ก็อย่าไปอะไรมากกับโปรแกรมแล้วนะครับ
운명.
ก็อันนี้คือติดคีนะครับ แต่ว่ายังไม่ buff นะครับคุณผู้ชม สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อ่ะ ผมขอจะไม่เปิดปู่มอสนะครับ ว่าปู่มอสมาทำยาก อ่ะ สิ่งที่ผมจะมาเปิดก็คือ
万物の
เอลิน่า ผมยังไม่มีเลย
したまえ。
อ่ะ ผมต้องย้ำไว้ว่า อันนี้คือระบบใหม่ที่เขาเอาเข้ามานะครับ สามสิบโล ถ้ารวมๆเป็น ห้าสิบโลแล้วมั้ง อ่ะ ห้าสิบโล ตัวกาลิน่า ด่วนเลย อยากได้มาก อ่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คุณผู้ชม สาม สอง หนึ่ง ไป แสงมา เอลิน่าต้องมา สิบโลแรก โอ้โห สี่ดาวฟรีอาร์อีกแล้ว ถัดไป artifact เฮ้ย เฮ้ย มาได้เหรอ เอ้า จบครับ
はじめまして。
ฉันคือเอเลนา
星の子、エレナと申します。
ทายาทแห่งดวงดาว เฮ้ย เฮ้ย ได้เฉย เอาเฮ้ย เอาได้เฉยเลยเว้ย เอ้า งง เออ อย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องเปิดตู้เอเลน่าเยอะ เพราะว่า คือเขามีการ spoil ว่าจะมีการ collab ใหม่นะครับ ซึ่งไม่ใช่กิเกียนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะเป็น collab เอส เอ โอ ถ้าคนไม่ติดตามอนิเมะของซอนออะไรก็ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ คือสำหรับใคร ที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ติดตามให้หน่อยนะครับ อ่ะ นอกเรื่องไปเยอะ อ่ะ คือ เชี่ย พูดคำใหญ่เลย โอ้โห มาเฉยเลย เฮ้ย สูตรนี้ได้ผลเว้ย สูตรที่เอาตัวละครที่เป็นเพื่อนๆมาเนี่ย เอามานั่งล่อเนี่ย โอ้โห ดีนะเว้ย บอกแล้ว สูตรนั่งล่อ ได้เร็วกว่าเยอะเนาะ เขาเรียกว่าสูตรนั่งล่อ ไม่ถึงห้าสิบโลก็ได้แล้วครับ
新しい出会いがそなたの助けとなるだろう。
โอ้โห ไม่ถึงห้าสิบโลก็ได้แล้วจ้า อ่ะ ก็ให้ดู skill โบมมันไปเลยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ผมจะไม่ค่อยเล่าเล่ารายละเอียดในแผ่นนี้ให้ฟังนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปครับ อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยเด้อ นี่นึงนะ